สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูหมายนะครับ นู่นครับ แถวปลายคันเบ็ดนะครับ มีปลาสลิดอยู่ ไซส์ประมาณตั้งแต่ สอง นิ้วจนถึงประมาณ สี่ นิ้วนะครับ อยู่เป็นหลายแก๊งเลยครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าด้วยสายตานี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มาตกปลาช่อนนะครับ แล้วเห็นมันขึ้น ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นด้วยทำยังไงบ้างนะครับนั่นนั่นเล็กๆเล็กๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะว่า ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกไหม ค่อนข้างระแวงนะครับ เคยเอามันหมูเกี่ยวกับเบ็ด ประมาณเล็กกว่าเบอร์หนึ่งอะ ไม่กินเลย ไม่รู้ว่าต้องอ่อยยังไงบ้างนะครับ นานาเซียนปลาสลิดช่วยข้าช่วยให้คำแนะนำนิดนึงนะครับโนนนนน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ขึ้นอีกแล้ว แต่แก๊งนี้ใหญ่อยู่นะครับ มันจะมีหลายจุดครับ ใต้ต้นจามจุรีนั้นก็มีครับ แต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่าแก๊งนี้ แก๊งนี้มี สามถึงสี่ นิ้วได้ เดี๋ยวเราขึ้นอ่าลอยตัวขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับปลายคันเบ็ดนะครับ มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจิบ จิบจิบเบาๆนะ แกงนี้ก็สี่ห้าตัวโน่นตรงโน้นอีกสี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปศึกษาในเพจ ตกปลาสลิดดูนะครับของนานัท ต้องหาวิธีอ่อยให้มันคุ้นเหยื่อเราก่อน โอเคครับ ใครมีคำแนะนำคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตามปลาช่อนกันครับแป๊บนึง